สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้เราก็มาเจาะลึกเรื่อง PowerClip นะครับ ก็คือ PowerClip นี่ก็คือการที่เราเอารูปภาพหรือเอา ตัวเส้นเวกเตอร์นี่ ยัดเข้าไปในวัตถุอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือลักษณะว่าเราจะเอารูปภาพนี้ยัดเข้าไปใน นะครับ ยัดเข้าไปในตัวหนังสือนะครับ เราก็จับรูปภาพไว้นะครับ จากนั้นให้เรามากด Effect นะครับ แล้วก็ PowerClip แล้วก็ Place Inside Container นะครับ ก็เราก็เอาลูกศรเนี่ยเข้าไปชี้ที่ตัว หนังสือนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการ PowerClip นั่นเองนะครับ ทีนี้อย่างเช่นว่าไม่ใช่ตัวหนังสือล่ะ เราอาจจะเป็นรูปทรงนะครับ อย่างเช่นผมจะเอาภาพเนี้ย นะครับเข้าไปอยู่ในรูปหัวใจนะครับ เราก็เปิดรูปหัวใจขึ้นมานะครับ รูปหัวใจเดี๋ยวหารูปหัวใจก่อน <laughs> จะเป็นแบบ รูปทรงมาตรฐานนะครับอ่ะเป็นวาดรูปหัวใจนะครับ ทีนี้เราก็บอกว่า เราจะเอารูปนี้ยัดเข้าไปในหัวใจนะครับ เราก็กด Effect นะครับ PowerClip Place Inside Container แล้วก็ชี้เข้าไปที่หัวใจ นะครับ ทีนี้มองดูว่า เอ๊ะ มันทำไมไม่เห็นนะครับ เพราะสาเหตุว่าจริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรา เอาหัวใจอยู่ตรงนี้ แต่ตรงที่มีการ setup เนี่ยเขาจะมีการ setup เหมือนกัน โดยเรากดที่ Tool Option นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เครื่องมือ Workspace นะครับ แล้วก็กด Edit นะครับ มันก็จะมีตัวที่เขียนว่า Auto Center New PowerClip Content นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ติ๊กถูกเอาไว้นะครับ แสดงว่าวัตถุอยู่ตรงไหนให้เขาอยู่ตรงนั้น ไม่มีการยกมาไว้ center กับตัว PowerClip นะครับ ซึ่งตอนแรกที่โปรแกรมตั้งส่วนมากก็คือจะตั้งเป็น Auto Center ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน มันจะลากไอ้รูปนั้นเข้ามาอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางของตัวคอนเทนเนอร์นะครับ ทีนี้เราก็ถ้าเรากด Auto นะครับ แล้วคลิกโอเคนะครับ ต่อจากนี้ถ้าเราทำเนี่ยมันจะ กระโดดเข้าไปอยู่ในนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูใหม่ครับ นะครับ แล้วเราก็จับรูปไว้แล้วบอกว่ารูปภาพคุณ PowerClip Place Inside Content ปุ๊บ โดดเข้าไปปั๊บ มันจะ Auto Center ก็คือมันจะเข้าไป Center อยู่ ในนี้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราทำงานผมว่าการที่ไม่ Auto Center นี่จะดีกว่านะครับ เพราะว่าพอเราวางรูปตำแหน่งตรงไหน มันก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาแก้ไขได้กรณีที่ว่า ตัวนี้เป็น PowerClip ใช่ไหมครับ แล้วก็ของจริงๆมันอยู่ตรงนี้แต่เรามองไม่เห็นนะครับ เราก็จะ ทำการ edit content นะครับ ก็คือ edit content ข้างใน พอเราเปิดมามันจะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะครับเหลือลักษณะว่าเป็น อีกโลกหนึ่งของ PowerClip นะครับ เราก็เลื่อนมันมาไว้ที่ตำแหน่งหัวใจนะครับ อาจจะย่อลงหรือขยายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่อย่าให้เกินขอบของคอนเทนต์นะครับ จะให้เยอะอย่าให้เกินกรอบของคอนเทนเนอร์นะครับ จากนั้นเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็ finish edit this level นะครับ รูปมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ อันนี้จะอธิบายให้ฟังให้เข้าใจนะครับ ก็คือมันลักษณะที่ว่า PowerClip เนี่ยจะเป็นเหมือนกับกล่องนะครับ ที่มีรูแล้วเรามองรูเข้าไปแล้วเห็นของแล้วเห็นสิ่งของสิ่งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดอธิบายให้เข้าใจนะครับ ก็คือเรา มีกล่องก่อนเดี๋ยวเราวาดกล่องมา เราจะเป็นอย่างนี้นะลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอ้รูปเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอารูปภาพรูปหนึ่งเนี่ย นี่ นะครับ เราจะรูปภาพรูปหนึ่งเนี่ย ยัดเข้าไปในกล่องเดี๋ยวจะ เราจะรูปภาพรูปหนึ่งอ่ะยัดเข้าไปในกล่องนะครับ พอเรายัดเข้าไปนี่มันส่วนที่เห็นก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนบางครั้งมันอยู่ไปนอกรูที่เราเจาะไว้ไอ้รูเจาะนี่ก็คือคอนเทนเนอร์นะครับ เสร็จแล้วเราเอาภาพเข้าไปเนี่ย เราไปวางไว้ที่ตัวคอนเทนเนอร์มันก็รูปภาพรูปนั้นก็จะกลายเป็นวงกลม ตามคอนเทนเนอร์ของเขานี่ครับ นี่ก็คือการ PowerClip การที่ set up ให้มี Auto Center เนี่ย คือเขาก็จะเอา center ของตัวนี้กับ center ของรูปมาวางให้ด้วยกัน มันก็เลยจะถูกดึงเข้ามาแล้วมาโชว์ให้เห็นเลย เพื่อที่จะคนดูแล้วก็ไม่งง ถ้าเราไปเปิด ตอนแรกเราไปเปิดเป็น ไม่ Auto Center เนี่ยคือภาพอยู่ที่ตำแหน่งไหน มันจะอยู่ที่ตำแหน่งนั้นตลอดเวลานะครับ ไม่เกี่ยวกัน ทีนี้เราจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ อย่างคอนเทนเนอร์เนี่ยมันมี คอนเทนเนอร์มันจะโชว์แค่วงกลมตรงนี้นะครับ ไม่โชว์ที่กล่องที่ผมวาดขึ้นมานะอันนี้ผมจินตนาการให้ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โชว์แบบนี้ ทีนี้เราจะเข้าไป edit content เนี่ย เราต้องทำการคลิกขวาที่ตัว กรอบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ทำการ เข้าไปแก้ไขนะครับ นี่เรากด edit content แล้วเราก็มันก็จะเข้าไปในกล่องนะฮะเหมือนกับกล่องตรงนั้นนะ การ PowerClip edit ปุ๊บเราวิ่งเข้าไปในกล่องนะแล้วเราก็ไปตกแต่งให้ยังไงก็ได้ตามใจชอบของเรา อาจจะทำการวาดเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ วาดสีวาดอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ หรือใส่ตัวหนังสือหรือใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรา เมื่อเราทำข้างโลกข้างในในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการคลิกขวาที่รูปภาพแล้วก็ finish นะครับ ก็คือเป็นการเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้ ส่วนตัวคอนเทนต์เนี่ยเขาก็จะมีส่วนของเขาอยู่นะครับ เรา ทำอย่างนี้ได้นะครับ เห็นว่า แล้วทีนี้เราจะลงสีเนี่ย ลงสีเข้าไปปุ๊บเป็นอย่างเช่นผมจะลงสีฟ้าตรงนี้ไม่ปรากฏเห็นไหมครับ มันเพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังรูป คือรูปมัน อยู่ตรงข้างหน้าให้เราเห็นก่อน แล้วก็สีของตัวรูปหัวใจเนี่ย มันจะอยู่ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะ edit content ใหม่อีกทีนะครับ แล้วผมเลื่อนรูปลงมานิดนึงนะครับ แล้วทีนี้ส่วนนี้จะเป็นที่ส่วนว่าง มันก็จะโชว์รูปของตัวคอนเทนต์ที่เป็นหัวใจสีน้ำเงินนี่นะครับ ผมคลิกขวาแล้วก็ finish นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์ไอ้ส่วนที่เป็นรูปหัวใจ ทีนี้ไอ้รูปหัวใจนี่เราก็จะมาแต่งสีได้ทำอะไรก็ได้นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทีนี้เราก็มาดูว่า ถ้าสมมุติว่าเราลงสีในส่วนของคอนเทนต์ก็คือส่วนของไอ้ตัวเนี้ยตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกับลงสีตัวเนี้ยเห็นไหมเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่มันจะไม่โชว์มันไม่โชว์ขอบนอกของมันเห็นไหมมันไม่โชว์ขอบนอกมันจะเข้าไปโชว์เฉพาะขอบด้านในของมันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนสีด้านในเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เราไปแตะข้างในแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสีอย่างนี้ มันก็มองทะลุไปเห็นเหมือนกับตัวนี้ที่มองทะลุไปเห็น เพราะฉะนั้นก็คือเราจะเข้าใจว่า ไอ้ กล่องเนี่ยไอ้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่ารูที่เจาะไว้แล้วเราจะมองเห็นเฉพาะรูนั้นอย่างเดียวนะครับ อันนี้เข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของว่าถ้าเราจะทำให้ใสเราทำยังไง อย่างเช่นว่าตัวนี้มีการทำการ PowerClip เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะขยายนิดนึงนะครับ edit content นะครับ นะครับเฮ้ยอันนี้เป็นการ extract นะครับ คือเป็นแยกมาเลยนะครับ ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เราตรวจคลิกดูดีๆนะมันจะมีเขียนว่า edit content และ extract เลย ก็ extract ก็คือเอาออกมาเลยนะครับ edit content ปุ๊บจะเข้าไปในโลกของ PowerClip ใช่ไหมครับเราก็ไปตกแต่ง โดยมีเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นขอบของมันนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ edit แล้วก็ finish นะครับ ปุ๊บเรียบร้อยแล้วเราได้หัวใจของเรามาแล้ว ทีนี้ไอ้รูปที่ทำ PowerClip เนี่ยเราอยากจะทำให้มันใสอะจะทำยังไงใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะทำให้มันใสมองทะลุไปเห็นด้านหลังนะครับผมจะใส่ด้านหลังอย่างนี้ก่อน ผมอยากจะทำให้ตรงนี้ทำตัวที่ทำ PowerClip ใสมองทะลุไปเห็นตัวต้นไม้ข้างหลังนะครับ เราก็ทำการ ใช้เครื่องมือ Transform ทำใสนะ Uniform นะครับ แล้วก็ตั้งเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอเค เห็นไหมครับ มันไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำกับสีข้างนอกนะครับ คือเราทำกับสีของตัวคอนเทนเนอร์ตัวกล่องคอนเทนเนอร์ที่บังอยู่ ทีนี้เราต้องการเข้าไปแก้ไขในจุดของข้างในเนี่ย เราต้องทำการอย่างไรครับ edit content นะครับ คลิกขวาแล้วก็ edit content แล้วเราก็ไปทำให้รูปนี้ใสนะครับทำให้รูปใส uniform เห็นไหมครับ มันจะใสแล้วเราก็ตั้งเปอร์เซ็นต์อาจจะทำเปอร์เซ็นต์ให้มันอ่อนแก่ตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็ finish นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ PowerClip มันก็จะใสมองทะลุไปเห็นด้านหลังของดอกไม้ก็มีตัวนั้นอีกทีหนึ่ง นี่ก็เท่ากับว่าเราจะสามารถทำตัว PowerClip ให้ใสได้นะครับ โดยการเข้าไปแก้ในกล่องนะฮะไม่ใช่ทำที่เปลือกของมันใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยสมมติว่าตรงนี้นะผมลงเป็นสีแดงคอนเทนต์ผมลงเป็นสีแดง เพราะอะไรมันถึงจะมองเห็นทะลุเข้าไปข้างใน เพราะสาเหตุที่ว่าสีแดงเนี่ยมันเป็นสีของคอนเทนต์นะครับ แล้ววัตถุที่เป็นรูป ดินแตกเนี่ยมันใสเลยมองทะลุไปเห็นด้านหลังของ ตัวคอนเทนเนอร์ทำให้เราเปลี่ยนสีได้เห็นไหมครับเนี่ยเราสร้างสรรค์งานได้แบบ สบายเลย อาจจะมีการไล่โทนด้วยก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการไล่โทนไอตัวคอนเทนเนอร์ด้านนอกนะครับ เอาคลิปแล้วเราก็ไล่โทนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับทีนี้ผมจะ edit content ออกมาเพื่อให้สมาชิกเข้าใจ ผมทำการ attach ออกมาเลย ก็คือแยกมันออกมาปุ๊บ เห็นไหมครับ แล้วผมเอานี้ออก เห็นไหมครับ มันก็มีความใสของตัวไอ้ตัวนี้ที่เป็นตัวคอนเทนต์บวกกับไอ้ตัวใสของตัว รูปภาพนะครับทีนี้เรามาดูเช็คดู มันทำใสแบบไหนทำใสแบบยูนิฟอร์ม 71% ตอนที่เราตั้ง ค่าไว้ตอนแรกที่เราทำใสแล้วแต่มันไม่เห็นเป็นใส นะครับนี่ครับทำเป็นสีทึบปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นสีทึบปกติ เรียบร้อยแล้วครับ เราเข้าใจนะครับ อย่าลืมนะครับ PowerClip นี่มันมี2ส่วน ส่วนที่เป็นตัวคอนเทนเนอร์กับส่วนที่เป็นเนื้อหาข้างในด้านใน ตัวที่เป็นคอนเทนเนอร์ด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นเนื้อหาด้านในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับเปลี่ยนทำอะไรของเราได้ เรียกว่า สร้างสรรค์จินตนาการได้นะครับ ก็คืออยากจะเอาแบบว่า ให้เป็นตัวหนังสืออย่างเงี้ยผมทำไปใช่ไหมผมก็ทำ PowerClip เป็นตัวหนังสือปะไว้ข้างหน้านะครับ แล้วรูปของผมเนี่ยก็กลายเป็นแบบลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นตัวหนังสือที่ มีรูปดิน ขึ้นมาเป็นก้อนนะครับ อาจจะทำให้มันตัวมันมีเงาด้วยก็ได้ แล้วก็เป็นเงาฟุ้งขึ้นมานะ ที่เดี๋ยวจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวมันเป็น PowerClip แล้วมันก็ติดคำสั่ง PowerClip อยู่มันทำไม่ได้ เราก็เอาตัวที่เป็น ตัวที่ไม่ใช่ PowerClip นะครับนี่ผมจะเอาตัวที่ไม่ใช่เป็น PowerClip คัดลอกขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็ทำการ Order แล้วก็ behind ตรงนี้นะครับ ก็คือ behind ก็คือไปอยู่ ด้านหลังมันชั้นหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหลังมันนี่ นะครับ เมื่อมันอยู่ด้านหลังมันปุ๊บเราก็ทำการ snap เพื่อที่ให้เขาเข้าไปติดกับตัววัตถุนะครับ มันจะซ้อนกันสนิทเลย แล้วก็เราก็ค่อยมาทำ drop shadow นะครับ drop shadow แบบไหน แบบนี้นะครับ เป็น drop shadow ขึ้นมานะครับ เราตั้งเปอร์เซ็นต์นี้ให้เป็น เดี๋ยวตั้งตรงนี้เป็น normal นะเราก็ตั้งเปอร์เซ็นต์ให้มันเห็นเงาคมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการฟุ้งกระจาย ครับ เราก็จะได้เป็นเงาขึ้นมาละอยู่ตัวด้านหน้านะครับ ทีนี้เราก็นำทั้งสองชิ้นเนี่ยคือจับทั้งสองชิ้นไว้นะครับ บางส่วนมันจะเป็นการจับ2ชิ้นนะครับ แล้วเราก็ไปวางไว้ตำแหน่งที่เป็นอะไร มันก็จะมีการยกขอบมาส่วนตัวสีดำนี่เป็นลักษณะเป็น ความหนาของตัวหนังสือเห็นไหมครับ มันก็จะได้เป็นรูปที่ PowerClip ที่เรามาใช้สร้างสรรค์งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองทำกันดูนะครับ แล้วก็สงสัยติดขัดตรงไหนครับเพื่อนสมาชิกก็พิมพ์สอบถามมานะครับขอบคุณครับ